แล้วก็อย่างที่เราทราบมันดีว่า มันก็มีประเด็นเรื่องของการรณรงค์ที่บรรดาอุลามะได้รณรงค์ให้ให้ศึกษา ทำความเข้าใจในในอัลกุรอาน นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเข้าใจในอัลกุรอานเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ก็มีการพูดไปเยอะแล้วว่าตกลงเน้นอ่านหรือเน้น เน้นเข้าใจ นะครับด้วยกับวาเกียด้วยกับความเป็นไปที่ปรากฏอยู่ณตอนนี้สำหรับบรรดามุสลิมนั้นเป็นที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการศึกษาอัลกุรอานบนสภาพที่เข้าใจเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับมุสลิมที่สุด เพราะทุกวันนี้นะบรรดาคนจำนวนมากเลยที่เขาได้มีความขมักเขม้นในการอ่านกุรอานที่เป็นเป็นการอ่านตัวถ้อยคำอย่าง มากมายมหาศาลแต่ว่าเขาก็ยังอยู่บนทางหลง นะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรเยอะเลยนะครับกลุ่มชีอะห์รอฟิฎอฮ์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ให้ความสำคัญนะกับการกับการมามาฮาฟิซมาอ่านกุรอานในเดือนรอมฎอน ซึ่งแน่นอนตรงนั้นเราไม่ได้คัดค้านอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ อะห์ลุสซุนนะห์นั้นส่งเสริมยิ่งกว่าด้วยซ้ำไป นะครับแต่เราจะต้องเข้าใจว่าเวลาเราอ่านเรื่องราวของชาวสลัฟ เวลาเขาบอกสลัฟท่านนี้อ่านกุรอานอย่างเยอะมากมายมหาศาลเนี่ยบางทีเราไปยกเรื่องของอิหม่ามอัชชาฟีอี ไปยกเรื่องอิหม่ามมาลิกเนี่ยคนเหล่านี้นี่คือเขาเรียกว่าอิหม่ามุลอาอิมมะห์เลย เป็นอิหม่ามแห่งอาอิมมะห์ เป็นผู้ที่แตกฉานในอัลกุรอานแล้ว การที่เขาอ่านกุรอานนั้นหมายความว่าทุกอย่างในการตกผลึกเข้าใจสาระของอัลกุรอานมันอยู่ใน ความรู้ของเขาอยู่แล้วแต่พวกเราที่ขนาดในเรื่องเดือนรอมฎอนเนี่ย มันหลีกหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องทำความเข้าใจในเป้าหมาย ของอัลกุรอานอยู่แล้ว นะครับ และแน่นอนเราก็ทราบกันดีว่าคุณลักษณะหนึ่งของพวกที่น่าตำหนิเนี่ยพวกคอวาริจ นะครับยักรออูนัลกุรอานนะครับ ลาตุจาวิซุอันตะรอกิยะฮุม ก็คืออ่านกุรอานแต่อัลกุรอานนั้นไม่พ้นลำคอลงไปสู่หัวใจติดอยู่ที่คือไม่เข้าใจเลย อ่านเยอะแต่ดอลาละเพราะไม่เข้าใจ ในสาระของอัลกุรอาน ฉะนั้น การศึกษาด้วยกับผมพูดถึงด้วยกับวาเกะด้วยกับสิ่งที่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ณตอนนี้ นะครับการศึกษาอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนนั้น ควรจะเป็นไปในรูปแบบของทั้งอ่านและ ทำความเข้าใจ อ่านไปด้วยเรียนรู้แต่ชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรียนรู้วิธีการอ่านที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ควบคู่ไปกับการ ทำความเข้าใจถึงสาระในนั้น ถ้าเกิดคำถามอีกอาจารย์ก็มันก็หมายความว่าต้องรู้ตัฟซีร อะไรจะไปอ่านตัฟซีรจากไหนก็ตัฟซีรไม่มีอ่ะก็เป็นปัญหาอีก แล้วเป็นปัญหาอีกอันนี้ก็ปัญหากลับไปที่จุดเดิมที่พูดกันมาหลายรอบแล้ว คือ อย่างที่ผมเคยพูดเลยครับว่า ถ้าเราบอกว่าเราจะศึกษาอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนโดยศึกษาความหมายพร้อมคำอ่านไปด้วย และเราก็ยอมรับความจริงว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ด้วยกับศักยภาพแบบแบบเราอะที่ต้องทำมาหากินเช้าเย็นที่จะได้ทั้งเล่มหนึ่งจบหมายถึงว่าพร้อมเข้าใจความหมายครบหนึ่งจบเนี่ย เราไม่หมดหรอกอันนี้พูดจากความจริงแล้วไม่น่าจะหมดในหนึ่งเดือน ก็หมายความว่าก็ต้องเลือก ก็ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องต้องเลือกบางส่วน ของโองการอัลกุรอานมาทำความเข้าใจ มันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วแล้วเลือกบางส่วนมันเลือกเลือกอายะไหน ใช่ไหม ผมเคยถามอยู่เสมอนะครับว่าในบรรดาอัลกุรอานซึ่งมีกัน หกพันหกร้อย กว่าโองการแล้วก็ประมวลไปด้วยสาระของหลักการหลายๆอย่างก็คงไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่าสาระของอัตเตาฮีดเป็นสาระที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของอัลกุรอาน คือมันเหมือนกับเชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกนะครับว่า คนคนหนึ่งจะศึกษาหาความรู้อ่ะขึ้นอยู่กับสภาพของบุคคล ถ้าบุคคลคนหนึ่งเรียนนาวากีดุลอิสลามเรียนเรื่องตกมุรตัดเอ่อเรื่องเรื่องชีริกแต่ค่อนข้างกระจ่างแล้วแต่เขายังขาดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรุกล นะครับ สิ่งวาญิบต่างๆในการละหมาดก็ในสถานการณ์นั้นก็ถือว่าให้เขา ก็จำเป็นที่เขาจะต้องศึกษาเรื่องของการละหมาดไปว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพของบุคคลต่างๆนะครับ แต่ผมกำลังจะพูดโดยรวมว่าผมเชื่อ มากๆเลยว่าโดยรวม คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจเตาฮีดหรอก ยังไม่เข้าใจเตาฮีดหรอกเราเข้าใจเตาฮีดกันแบบคนเหมือนที่เชคอัลบานีเคยกล่าวไว้ในหนังสือ อัตเตาฮีดเอาวะลันนะว่าเราเข้าใจเตาฮีดกันแบบหยาบๆมาก นะครับเราเข้าใจเตาฮีดกันแบบคลุมเครือมาก บางอย่างที่ผมว่าบางท่าน บางท่านเนี่ยยังแบ่งประเภทของชีริกยังไม่รู้เลย ผมเคยเจอบางท่านเนี่ยไม่รู้เลยว่าชีริกมีชิรกุลอักบัรแล้วก็อัสฆอรชีริกใหญ่ชีริกเล็ก ใช่ไหมเข้าใจว่าเป็นใหญ่หมด ใช่ไหมล่ะคือการเข้าใจว่าชีริกมีประเภทเดียวคือใหญ่หมดในบางทีมันก็เกิดโทษ เกิดโทษยังไงเกิดโทษคือการไปผูกกลุ่มมุสลิมที่กำลังทำผิดในโทษฐานชีริกเล็กให้กลายเป็นกาเฟร และมันจะบานปลายไปถึงเรื่องของการละหมาดญะนาซะห์ให้เรื่องของการฝังในกุโบร์มุสลิม คือมันวุ่นนะเอาจริงๆอ่ะอย่าคิดว่าไม่วุ่นนะ อย่าคิดไม่วุ่นคือทุกอย่างมันมันมีปัญหาของมันอยู่ถึงบอกว่าเมื่อใดที่ความรู้มันไม่มีปัญหามันเกิดได้ทุกมิติอยู่แล้วแล้วแต่จะจะมองกันยังไง ดังนั้นผมจึงอยากแนะนำว่าสำหรับคน ที่อยากจะศึกษา อัลกุรอาน พร้อมด้วยทั้งคำอ่าน ที่ถูกต้องแล้วก็ เขาเรียกว่าความหมาย ของของอายะห์นั้นๆเนี่ย ผมแนะนำว่ามันเรื่องหนีไม่พ้นการที่ท่านต้องไปเรียนเรื่องนาวากีดุลอิสลามอยู่ดี เพราะในสิบข้อนั้นมันไม่มีเลยข้อใดที่ไม่มีอัลกุรอาน ไม่มีเลยข้อใดที่ไม่มีอัลกุรอาน ไม่มี นะครับ ทุกข้อมีอัลกุรอานหมดเพียงแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เรียนมันแล้วอย่างซึ่งแน่นอนบางท่านที่ฟังผมสอนซีรีส์นี้จบไปแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ ก็อาจจะพอได้ความรู้โดยโดยโดยคร่าวๆไปแล้ว นะครับอันนี้ก็คงจะฝากในในในส่วนนี้ไว้เพราะว่าการศึกษาอัลกุรอานมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็น ทีนี้มันก็จะเกิดหลักที่ว่า จะศึกษาอัลกุรอานเนี่ยแต่เครื่องมือไม่มี คือหมายถึงวันหนึ่งหนังสืออธิบายอัลกุรอานก็มีกันไม่พร้อมไม่ครบ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าอย่างที่ผมผมเคยย้ำอยู่เสมอว่า อัลกุรอานเนี่ย อัลกุรอานนี่นะครับพี่น้อง ที่เราตัรตีบกันเรียงกันมาเนี่ยตั้งแต่ฟาติฮะห์ไปจนถึง อันนาสเนี่ยนะ สาระที่อยู่เนี่ยมันไม่ได้เรียงตามเบสิกของการศึกษา เข้าใจไหมครับสาระที่อยู่ในอัลกุรอานคือไม่ได้หมายว่าอ่านฟาติฮะห์มาบากอเราะห์นี่คือเรียนจากเรื่องง่ายไปเรื่องยากนะไม่ใช่ สามกุลนี่คือเรื่องเตาฮีดนะ สามกุลนี่คือเรื่องเตาฮีดคือเรื่องพื้นฐานของอิสลามเลยแต่อยู่ท้ายเล่มไปแล้ว เข้าใจไหมครับแต่บากอเราะห์เนี่ย นะครับขึ้นมาจน สักๆอายะที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยไปเรื่องมุนาฟิกแล้ว นั่นหมายว่าต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตารีฟอัลอีมานนิยามของอีมานคืออะไรนิฟากคืออะไร ต้องเข้าใจแล้ว นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัลกุรอานเนี่ย มุศฮัฟกุรอานเนี่ยอายะที่เรียงกันอยู่เนี่ยนะ มันไม่ได้เรียงเขาเรียกว่า จากง่ายไปยากของเนื้อหา พี่น้องเข้าใจนะ ผมพูดถึง ถ้าพิจารณาในแง่จากง่ายไปยากกุรอานไม่ได้เรียงแบบนั้น อ่ากุรอานไม่ได้เรียงแบบนั้นเนี่ยเช่นเราอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ มันมีเรื่องเตาฮีดสามอยู่ แต่ถ้าเราไม่เรียนเรื่องเตาฮีดสามมาก่อนหรือคนสอนซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ไม่ได้บอกให้เข้าใจเลยว่าจากอายะห์นี้อุลามะได้ อิสติมบาตได้ออกฮุกกลมกันมาว่าเตาฮีดแบ่งเป็นสาม เราก็จะจะไม่เข้าใจด้วยเหตุนั้นผมจึงเจอหลายคนที่เขาอ่านเขาเรียนอัลฟาติฮะห์มาก็เนิ่นนานแต่จนจะ ผ่านไปสิบปีนี้ยังไม่รู้เลยว่าสาระของอัลฟาติฮะห์ คือเตาฮีดสาม ในครึ่งแรกของมัน ส่วนในครึ่งหลังของอัลฟาติฮะห์นั้นเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้เอาไปเขียนหนังสือเป็นหนึ่งเล่ม อิกติฎอซิรอลมุสตะกีม พูดเกี่ยวกับ เรื่องหลักๆหนทางหลักๆที่ชัยฏอนเนี่ยจะทำให้ลูกหลานอาดัมเนี่ยดอลาละซึ่งเป็นสาระของอายะห์นั้น สุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นแหละเดือนรอมฎอนก็ต้องเรียนวิชาความรู้ตามที่ปราชญ์วางกันไว้เหมือนเดิม เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีไงวิชาเขาเรียกวิชาการอิสลามโดยส่วนใหญ่ มันคือวิชาการที่กลั่นกรองมาจากกุรอานอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับคือวิชาการที่กลั่นกรองมาจากกุรอานอยู่แล้วอ่ะโอเคอาจจะมีเช่นบางวิชาที่ อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องกุรอานมากนักอย่างเช่นเรื่องของญะรฮ์วะตะดีลนะครับผมว่ากันไปไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าไปยุ่งก่อน นะครับเรื่องของมุสตอละฮ์ฮะดีษเป็นเรื่องของศาสตร์ เขาเรียกว่าพวกนี้มันเป็นอิลมุลอาละห์ นะครับพวกพวกความรู้ที่เป็นเครื่องมือเช่นพวกอุซูลุลฟิกห์ แต่ว่าโดยทั่วๆไปอ่ะอย่างเช่นคุณเรียนเรื่องเรื่องเรื่องการอาบน้ำละหมาดคุณ คุณจะล้างเท้าคุณจะกระทบผู้หญิงเสียไม่เสียน้ำละหมาดเนี่ยก็คือกุรอาน ใช่ไหมมันก็คือการทำความเข้าใจต่ออายะห์กุรอานในเรื่องนี้ ฉะนั้นผมผมอยากจะย้ำจุดนี้นะครับว่า เอ่อก็ศึกษาอัลกุรอานเนี่ย ก็ต้องดูเขาเรียกว่าลำดับของเรื่องที่เราจะศึกษาจากอัลกุรอานด้วย ว่าเรื่องไหนที่เป็นการปูพื้นฐานให้เราทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเรื่องที่ผมบอกว่าบางคนเนี่ย ผม ค่อนข้าง เห็นใจอะนะไปเรียนตัฟซีรไปปุ๊บเขากำลังอยู่สุเราะห์อันนิสา คือกำลังคืองงไปเลยสุเราะห์อันนิสานี่ฮุกกลมเยอะนะ บางคนไปนู่นอัตเตาบะห์แล้วเตาบะห์นี่ญิฮาดแล้ว เมื่อกี้อิหม่ามเขาอ่าน วะกอติลุลลซีนะลายุมินูนบิลลาห์ ใช่ไหมอายะนี้ใช่ไหม แล้วก็วรรคท้ายวรรคท้าย ฮัตตายุอตุลจิซยะห์ จนกว่าพวกเขาจะจ่ายจิซยะห์ นี่เป็นเรื่อง เรื่องที่ใช้ความรู้ชั้นสูงนะครับ นะครับ ฉะนั้นก็ก็พยายามหาความรู้นะครับหาความรู้ผมผมย้ำผมพูดเหมือนเดิมนะครับว่าจะเดือนรอมฎอนหรือไม่รอมฎอนเนี่ยยังไม่ ต้องเรียนเตาฮีดเหมือนเดิม นะครับ